ฐานะที่เป็นไปไม่ได้สำหรับผู้ถึงพร้อมด้วยทิฏฐิในยะที่สองพิขุทั้งหลายฐานะที่ไม่อาจเป็นไปได้หกประการเหล่านี้มีอยู่หกประการเหล่าไหนาเล่าหกประการคือเป็นไปไม่ได้ที่ผู้ถึงพร้อมด้วยทิฏฐิจะพึงปลงชีวิตมารดาเป็นไปไม่ได้ที่ผู้ถึงพร้อมด้วยทิฏฐิ จะพึงปรงชีวิตบิดาเป็นไปไม่ได้ที่ผู้ถึงพร้อมด้วยทิฏฐิจะพึงปรงชีวิตพระอรหันต์เป็นไปไม่ได้ที่ผู้ถึงพร้อมด้วยทิฏฐิจะพึงคิดปทุสรายตถาคตแม้เพียงทำโลหิตให้ห่อเป็นไปไม่ได้ที่ผู้ถึงพร้อมด้วยทิฏฐิจะพึงทำสง์ให้แตกกันเป็นไปไม่ได้ที่ผู้ถึงพร้อมด้วยทิฏฐิ จะพึ่งถือศาสดาอื่นทิ่ขุทั้งหลายเหล่านี้แลฐานะที่ไม่อาจเป็นไปได้หกประการ